ค่าคำขอเนี่ย100 บาทใช้ได้5 ปี
ไปอ๋อไปบอกเขาว่าค่าขอ
อ๋อ
ไม่ มึงอ่ะไปขอ
มึงไปขอ
นี่ต้องไปขอเขาแล้ว
มึงไปขอ
ใช่พี่ไปขอ
ไปขอ
คือมึงต้องมีนี่ขออนุญาตทำงาน
อ่า
อ๋อ
ขออนุญาตออกนอกพื้นที่
เอานอก
อ๋อ
แล้วก็บัตรบุคคลพื้นที่สูงเนี่ยแหละพวกสำเนาอะไรเนี่ย
พื้นที่ นะครับ พื้นที่เอาไปให้เขา
แล้วมึงแนบแล้วมึงก็ขออนุญาตว่ามึงจะไป ขายของประเภทอะไรขายอะไรขายที่ไหน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ค่าขออนุญาตเนี่ยแค่100 บาท
โอ้ร้อนเนี่ย
มึงถูกกฎหมายตำรวจไม่จับมึงแล้วมึงก็ทำอาชีพนี้ได้ อันเนี้ยมึงทำได้ทุกอาชีพเลยแล้วมึงไม่ต้องกลัวว่าตำรวจจะมาจับ
ไปทานที่ไหนนี่ลูกพี่
สำนักงานจัดหางานจังหวัดราชบุรีหรือจังหวัดที่ตัวเองอยู่
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ว่าผมก็ไปที่โรงงานดู ผมก็มองโอ้โห โครงงานต่างด้าวเตะเลยลองของนี่
ลองของเลยเหรอ
ลองของผมทำมืออย่างนี้
อ่า
แล้วผมก็นี่เอาอย่างนี้นะ
อ่า
ผมก็บอก ตำรวจมา ท่านั้นแหละลูกพี่
ทำไม
ผมหาไปที่นี่หายหมดเลย เล็ก
ใครหายไป
อ่ะ โครงงานหายหมดเลย
ผู้งานหายหมดเลยเหลือผู้รับเหมาคนเดียวนี่
ทำไมวะแล้วมันมีของยังไงอ่ะ
เร็วมาก ฮะ
แล้วมันมีของยังไงอ่ะ
อ่ะ
มันกล้าตำรวจหาไม่เจอดูมาไวดู
หายตัวด้วย
แต่เดี๋ยวพละไปเลย
หายเลย
มันไม่ใช่ของดีเขาเรียกแอบ
อ่ะ
แอบ
แล้วไปนู่นจะต้องไปกินไปใช้อีกอ่ะ
โอ้ โอ
โอ้้
อยู่กับกูก่อนไป
อยู่นี่แหละ
อยู่กับกูก่อน
ตลอดไม่งั้นต้องไป
อยู่นี่แหละไม่ต้อง ออกไป
ไป
ไปเก็บผักบุ้งนะ ไปพี่ลูก
อยู่กับลูกพี่
อ๋อ จะอยู่เอง โอ้มึงจะอยู่กับกู
ผมก็อยู่ไง
บอกก็อยู่เหมือนกัน
แกไปเตียงไง
เอาไหนว่ามึงจะไปทำขายของ
ไม่ขายแล้วลูกพี่
ไม่ขายแล้วเดี๋ยวผมไปเก็บผักบุ้งมาให้ลูกพี่กินก่อน
ทำไมวะ
เออ
ลูกพี่รับไปนี่
ไอ้ไม้ไร ไป